ค่ะจากกรณีที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิดซึ่งตามที่จังหวัดเชียงใหม่ได้แถลงข่าวไปแล้วนั้น เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ศูนย์ควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ได้มีการประชุมและสั่งการให้อำเภอแม่อายจัดตั้งจุดตรวจบูรณาการเพื่อคัดกรองคนเดินทางเข้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งในส่วนของอำเภอแม่อายก็ได้บูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานีตำรวจภูธรแม่อาย ตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสามสี่สำนักงานสาธารณสุขอำเภออบต ในส่วนของกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ในส่วนของ กองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอแม่อายได้ดำเนินการตั้งจุดตรวจจุดสกัดโดยเราจะได้ดำเนินการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะได้รับคำสั่งให้มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าสถานการณ์จะดีขึ้นทางนี้ในส่วนของมาตรการในการคัดกรองตรงนี้ก็จะขอให้ทางท่านสาธารณสุขอำเภอได้ นำเรียนถึงวิธีการคัดกรองว่าเรามีวิธีการดำเนินการอย่างไรค่ะ
ในส่วนของวิธีการคัดกรองนะครับ เมื่อมีผู้เดินทางจากจังหวัดเชียงราย หรือว่ามีผู้เดินทางเข้ามานะครับ เราก็จะให้ทางอสมนะครับ แล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับ ได้ช่วยวัดอุณหภูมินะครับ ถ้าอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เราก็จะนำผู้ที่มีอุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า เข้ามาคัดกรองบริเวณเต็นท์นะครับ เพื่อ ดำเนินการตามมาตรการของสาธารณสุขต่อไปหาก ผู้ที่มีไข้แล้วมีประวัติเสี่ยงนะครับ เราก็จะนำไปตรวจที่โรงพยาบาลแม่อายครับผม ตอนนี้ยังไม่พบผู้ ที่มีภาวะเสี่ยงนะครับคืออุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า ครับ ตั้งแต่ตอนเช้ามาถึงตอนนี้เรายังไม่พบครับผม
ว่าไงท่าน มาคนเดียว
นัดบ่ายโมงเหรอ
บ่ายโมงบ่ายสอง
บ่ายโมง
บ่ายโมงกะ
อืม
อืม
สามสิบหกจุดสี่ สามสิบห้าจุดเก้า
สามหกจุดห้าครับ
เจ็ดครับผม โอเคครับ
ลงไม่กินไรลูกเอามาให้
เจ็ดครับผม